ไดีทุกคนมาฮานกาแฟออกมาเวียนนอกกับอันหัวหน้ามงังโจ้ก้าปล่อยนะอาหารเทียมของฝรั่งฝรั่งก็เจ้าสีกินอาหารบุกค่อยนาเคือนบ้านเฮาดอกตนตนเศร้าต้นสวยก็สีเป็นขนมปัง,งกาแฟต้นสวยก็สีเป็นนีที่แหลแซมมิวกาแฟสั่งแบบว่าเทา กินยูนีนะเขากินวอเบิร์ตเกลนะเขาไปป้าไปเรียกเขาก็ถือออกไปน้ำได้เลยมอนีฟาร์มาเลาะอันห้านจีนเนาะเป็นห้านขายมักไม้แล้วก็ห้านขายพักเพราะว่าห้านจีนค่อนข้างราคาเงยเงียบกว่าห้านฝรั่งก็ราคาก็เลยว่ามักมาห้านจีนผักหอมป้อมกันราคาประมาณหนึ่งดอนมัดหนึ่งนะมัดหนึ่งหนึ่งดอนกระตุกเป็นเงินกีบกับประมาณหกพันกี่แล้วก็พักกับของข้างหลายแล้วก็ราคายอมเงียราคาถือเล็กน้อยจากห้างฝรั่งนะ ืันนี้มาเลาะกว่าสิไปยามบ้านพอปูแล้วก็จิซื้อพักเพชรแนวกินไห้เพลินแล้วก็ใส่อัวใส่อัวไปไปให้เพลินลองซิมเบิงนะมื่อนี้เอากลับมาแวะซื้อพักเนาะห้านจีนมีพักมีหมักไม้หลากหลายแต่สหลายห้านประจําคนเอเชียเฮาสหลายก็มักไปหัน่น มีห่านจีนหลายก้อนห่านไทยห่านไทยห่านลาวนะแต่ส่วนใหญ่มีแต่ห่านจีนห่านจีนกะกะเจ้าการน้ำเข่าเครื่องเนาะมาจากประเทศไทยประเทศลาวเป็นประเภทน้ำปูน้ำปลาเส้นมีเส้นฝืออย่างมันมีหลายนะมันมีหลายตัวให้เฮาเลือกแลก้วกะสิ้นหมูกะมีหลายมีหลายตัวเลือกให้เฮากระสิประมาณนี้ซิ้นหมูก็ได้สดสด,สด,สดใหม่ๆห่านนี้เป็นห่านที่มีสิ้นหมูให้เฮาเลือกหลายที่สุดพันตั้งแต่คอยไปเลาะมาห่าน้ำเป็นห้านัน ้านจีนห้านอย่างนนะแต่ส่วนหลายมันก็มีคือกันแต่ว่ามันโบหลายแต่นี้นะนี่ห้านนี้เป็นข้างในก็จะแยกขายหมูต่างห้างนะแต่ประเภทเนื้อซัร์นี่ก็แม่นราคาคนข่างว่าใกล้เคียงกันเนาะเพราะว่าสิเป็นห้านฝรั่งหรือว่าห้านเอเชียนะราคาก็มันซ้ำๆกันเลยต่างแต่ว่าขันเนอไปห้านเอเชียมันสิมีประเภทเป็นเครื่องในเป็นใส่เป็นอย่างเฮาเซอ้อนะเพราะว่าอยู่ห้านฝรั่งส่วนหลายมันสิบุปีนอกาะเป็นแบบเครื่องในซาร์นี่อย่างนั้นนะก็จาบุคอยนิยมกินนะ ละกะซีโบ่อยเห็นเห็นกะซีห็นเป็น่วนน้อยๆมันบหลายโทรห้าเอเซียฮานอันนี้ค่อยก็เลยเห็นใส่ก็เลยไปซื้อใส่ใส่แล้วมันรูนึงร้อยดอนเนาะใส่เพราะว่ากรเจาล้างเห็ดความสะอาดมันง่ายค่ะนะก็จะเห็ดเป็นแพกไว้แพคละขีดแพคละขีดขีดเครื่องกับแพกลานซิมฮาดอลลาา์นิวซีแลนด์เนาะก็เลยเหมาเบิดเลยเหมาเบิดทั้งสามันเลยเพื่อว่าจะไปใส่ดัวให้โปปูพิน ราชีวิตคนเราในต่างแดนกระสิบุ่มีอย่างหลายแต่ละมือกระดายขั้นผู้ใดามากอะเ,เห็หดเบี้ยบุคคลกับเป็นแม่บ้านเม่เฮื้อเนาะหนึ่งมาภาษาคินเขายังพัแข่งกับเป็นแม่บ้านเม่เฮือนไปตลาดจะลีแ่งยู่รขีนหี่ยงประมาณาานี้ไปท่าสารนี้ไปท่าลูกค่นนะ แต่สุไลผู้ใดภาษาอังกฤษแข็งได้แล้วครับโปรเฟนเดลก็หาฮิตลาฮิตาในห้านอาหารห้าหนึ่งของเียนนะแต่สําหรับตัวเขาเองเขามาอยู่นี่ก็ได้สามอยแล้วก็ยังโบหันได้กินภาษาอังกฤษกับมายก็ยังโได้หิดเรียกหิดงานในพื้บ้านเต้นยู่้อนกินแต่ละมื้อก็ได้หิดนั่นหิดนี่หิดอาหารไว้ถาสำหรับสามยูนีกของเขาไหม Yes ah yes one and this one one kilo one เนื้ออาหารกับสีประมาณนี้ผู้ใดมาผู้ใดมาใหม่หรือว่าไม่ยูโดนเอียงกะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะโกงงวดอะไรเขาแนะนำรีวิวสำหรับพวกที่ว่าผู้ใดที่ว่ายังบดกเลยมายสแลนบราหากมาใหมา่ในวงหมูบอลซื้ออาหารสเก็ตเตอร์นอนซึ่งวันขายซองเขาก็เลยมารีวิวให้เบึ้งราคาอีกนะราคากับสีเท่าๆกันบวกแตกต่างกันหลายนะแต่ว่าันเครื่องปุ่มเครื่องอย่างละแนะนำไปฮานเอเชียไปไชน่าเท้าฮันโันมีตัวเลือกหลายนะอันนี้บว์แมนไชน่าเท้าตัวนี้นะเป็นฮานอีกฮานหนึ่งก้อยกะมาได้สิ้นหมูสองโล untuk petas isekwa hai ไ okay. อจานไหนไก่ไก่กไก่ไก่กกกอาหาชดุดโอ้ไก่ต้มนี่ตนแตนเนเป็นแต่แซบราคากับโบได้แพงปะไหนในราคากัได้แดดอนโอ้เจ็ดดอนราคาเจ็ดดอนอันนี้ สำหรับไอ้น้องเขาผู้ใดที่มีแผนสิมาเฮียนหรือว่ามาอันสั่งสิวิสสั่งครอบครัวมอยูนิวซีซแลนเนาะสิว่าชิ่งยายหางคนยายมาบบต้องกังวลเรื่องอาหารการกินเนาะเพราะว่ายูนิวิีแลนด์เมืองโอเกลนน่ะนะอาหารการกินของคนเอเชียเขาเมนหลายหลายอีลีเลยนี่นะบ่ต้องเตรียมอย่างมาเพราะว่าอันนี้ประสบการณ์ของคนเองที่คอยมาแรกๆคอยกะเตรียมเอา ปลาแดกแป้งนัวเอาน, <Okay. S 1> น้ำปูน้ำปลามาเ <No. S 1> นะีะเพราะว่า อยู่อันสนามบินเพื่อนคนข้างเคงขัดเนาะด่านตรวจอันเครื่องตรวจอย่างของนิวซีแลนด์นะข่าวออกมาบางอย่างที่ว่าเพื่อนห้ามเอาเข้ามาหน่าประเภทแบบว่ามันบบมีอันสลากภาษาอังกฤษยอย่างน่าเป็นประเภทแห้งเป็นนั่นเป็นนี่มาเขาอาจสิถือปับใหม่ได้นะจะ oh <my> เ,เตรียมแต่เงินมาอย่างเดียวเพราะว่าอยู่พีแมนอาหารการกินเบิร์ดคืออยู่บ้านเขาช้อปปิ้งเรียบร้อยแล้วื้นนี้บุรีเบิรดส์ุกมันจะมาคลิปองค่อยกรุณากดไลค์กดแชร์กด s ั b s c r i b e ให้นเดอเพื่อเป็นกําลังใจให้ไอ้น้องลาวเขามีกําลังใจเหติป ว่ามี <Yeah. S 1> อย่างแนะนำกับคอมเมนต์ Comment ได้เลยเนาะขอบใจที่เบิ่งคลิปวิดีโอเฮาจนจบ <Absolutely. S 1> ขอบใจที่เบิ่งคลิปวิดีโอเฮาจนจบเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย